จะได้ผลแรครับ เฮ้ย อยากได้ที่หาผลจังเลย Robux ไม่พออีกแล้ว ไม่พอสักคลิปเลย Robux กันดีกว่าผมแนะนำโซโคสโตบริการเติม Robux rate 6อีกทั้งยังมีผลปีศาจและ game pass ที่คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ย ช่วงนี้ไม่มีเวลาเล่น Blox Fruits เลย แต่อยากเวลตันทำยังไงดี ขอแนะนำ TNT Shop บริการรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โลกูนและ Mad City ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้ปีกจังเลยอ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Crystal Shop ร้านขาย Robux rate 6ขั้นต่ำเพียง 1 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีเกมให้คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้หูฟังจังเลยอ่ะ โอ้ต้นคลิปก็ไม่พอ นี่ก็ไม่พอ ไม่พอสักคลิปเลยอยากได้อ่ะทำไงดี ผมขอแนะนำ Chill Store ร้านเติม Robux rate 3ถึง rate 7มีทั้งกลุ่มและแบบ pass ลิงก์ Discord และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ God Robux บริการเติมเกมแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น All Star Tower Defense บริการรับกดผลปีศาจ Blox Fruits และยังมี game pass ที่คุณได้ใช้อีกมากมาย อีกทั้งยังมีกด EXP และกดค่าเงิน Fragment ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมแล้วครับในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า King Piece นะครับฮะ อะไรตรงเนี้ย อ๋อ นึกว่าอะไร โอเคผมก็ คือผมดูหลายๆช่องมานะครับ คือเขาสุ่มผลปีศาจได้ผลมังกรกันหลายช่อง ผมทำมาหลาย part ไม่เคยสุ่มได้ทำไมวะ ฮะ โลกไม่ยุติธรรมเลย หรือว่าโลกมันใจร้ายกับผม วันนี้นะผมจะมาสุ่ม 30 ผล นะครับ ผมจะลองใช้สูตร ทุกอย่างเลย ที่ผมคิดได้ ต้องมาแล้วล่ะนะ เกียบเดี๋ยวเราจะสุ่ม เบลีนะครับ ทั้งหมด 2,500,000นะครับ 10 ผล แล้วก็เพชรอีก 20 ผลนะครับ แล้วก็จะเอาไปแจกเหมือนเดิมนะครับ แจกใน Discord ของผมเองก็คือ ของ ดิส ZeroGhost อะใต้คลิปนะครับ ใครอยากเข้า ดิสอยู่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไป เกาะสุ่มกันก่อนนะครับผมปะ ถึงแล้ว นะครับ โอเคผมจะยกตัวอย่างช่องหนึ่งนะครับก็คือช่องของพี่ปอ9598ที่เขาสุ่มผลมังกรได้ถึง2ผลเลย แล้วก็มีอีกช่องหนึ่ง น่าจะของสโนว์แมนปะ ใช่ไหมที่เคยสุ่มผลปีศาจได้ legendary 1ผลอะ ผลมังกรแต่ว่ามันหลายเดือนแล้วนะครับ เค็มเหรอ อันนี้คือผลปีศาจนะครับ ทั้งหมดที่เกลือ มาตาเราละผลมังกรต้องเป็นของเราครับวันนี้ มาเริ่มเลย โอ้โห common โอเคครับก่อนอื่นที่เราจะไปสุ่มเนี่ยใครมี สูตรนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในเกมนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าสูตรเยอะผมจะใช้ทุกสูตรผมจะใช้สูตรทุกสูตรในการสุ่มผลเลยนะครับ โอเคครับสูตรของผมก็คือ แปลงเป็นนกไปสุ่ม มา แล้วก็เราก็บินหนีครับสูตรผมว่าบินหนีอย่างนี้ครับแล้วสุ่ม เนี่ยครับนี่ครับแบบนี้ครับ จะได้ผลแรครับ เฮ้ย เฮ้ย สูตรได้ผลว่ะ เฮ้ย
Nope.
เฮ้ย เสียสูตรจังดีอะ เฮ้ย ผมมีสูตรน่าสนใจแล้วเราจะกดสุ่มกดสุ่มมันจะเดินไม่ได้ อ่ะลองแบบไม่ใช้สูตรอะไรเลย เฮ้ยสูตรได้ผลเกิน โอเคต่อไปเราลองใช้สูตรครับ แต่เราลองเปลี่ยนเป็น half เดี๋ยว กดปุ๊บแล้วกดหนีอ่ะอ๋อกดไม่โดนกดแล้วกดหนีนี่ครับบินหนีครับแล้วสุ่ม มาเดือน โอ้โหเกลือ ผมว่าต้องเป็น full form ถ้าเป็น full form จะได้ผลแรงอีกอะ ชัดละเราบินมาตรงนี้สุ่ม โอ้โหเรียบร้อยเกลือ ไม่ได้ผลเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ยังได้อยู่เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลองใหม่ลองสูตรนี้ใหม่ บินไปไกลๆเลยแล้วดิบินไปไกลเลย โอ้ สูตรยังไม่ขังแล้วอ่ะ <laughs> ที่สูตรจังดีอ่ะผมบอกเลย มา แสดงก็อาจจะใช้ได้แค่เซิร์ฟละรอบหรือเปล่าไม่รู้ จะสูตรจังดีอ่ะ uncommon นะ มา ถ้าได้ผลมังกรเมื่อไหร่เราจะหยุดสุ่มทันทีครับ โอ้ common ต้องสูตรเดิม แต่รอบนี้เราจะบินเข้าบ้านครับเราจะบินเข้าไปในบ้าน เอ้า ทำไมมันกดผลเองอะ นี่นะครับกดสุ่มแล้วเดินได้นะครับดู โอ้เอ้ยผมรู้แล้วอ้าวอันเราครบ10ผลแล้วเหรอ ครบ10ผลแล้วนะครับได้ผลม่วงมาผลหนึ่งนะโอเคครับผมจะลองสูตรก็คือสุ่มแล้ววิ่งครับวิ่งวน เอามันเดินไม่ได้เดี๋ยวผมมีวิธี เราเอานี่มาแปลงร่าง แล้วก็กดสุ่มครับแล้วก็ไปไกลแล้วก็กดเอาร่างออกกดเลขหนึ่งออกนี่ครับเราจะเดินได้เห็นไหมครับพอเราเดินได้เรากดสุ่ม แล้วเราวิ่งไปเลยครับเราจะได้ผลดี ดีตรงไหนวะ โคตรกระจอก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับเราอย่าเพิ่งสุ่มครับเราอย่าเพิ่งสุ่ม เรากดอย่างนี้ไว้นะครับเราเดินมา ที่นี่นะครับเราเดินมาที่นี่ แล้วกดสุ่มครับ เนี่ยมันจะเหมือนว่าเราอะได้ผลแลเหมือนแบบเราซื้อเองไม่ได้เรียกผลดีครับคอยดู โอ้แม่งโคตรเลอะเทอะเลย <laughs> โคตรเลอะเทอะเลย ฝนปีศาจเต็มเลย มา เฮ้ย ผลไม่ออกเลยงั้นเดี๋ยวผมสุ่มรัวๆเลยเดี๋ยว ต้องใช้แล้วสูตรอะถ้า10ผลไม่ออกแลเลยผมจะปิดคลิป จริงๆมันเกลือเกินไปละ10ผลไม่ได้แลทั้งผลเนี่ยอันคอมมอน มาต่อเลย เฮ้ยผมพูดจริงนะเว้ยถ้าสุ่ม10ผลแล้วอะ แล้วมันไม่มีผลแรงผมตัดจบเลยนะ <laughs> คือเกมอาจจะให้ผมเล่นต่อนะครับมันอาจจะให้ผลแรงกับผมก็ได้ What the fuck เฮ้ย อะไรวะ อีก3ผลก็ตัดจบ What ผมว่านะ น่าจะเป็นจริงอะสุ่มเจียมไม่เคยได้ผลแรงสักรอบเลย เฮ้ย อะไรวะ ผลสุดท้ายละ มา โอเค ตัดจบไปแล้วครับ ตอนนี้มาต่อช่วง2อันนี้คือช่วง2นะครับ ไม่นับช่วงเมื่อกี้ช่วงเมื่อกี้ตัดจบไปแล้ว อันนี้คือช่วง2นะครับ ผมไม่สุ่มต่อแล้ว คือมันไม่ใช่แล้ว มันผมว่าสุ่มแบบเพชรมันไม่น่าจะได้ของดีอ่ะ จริงๆนะ สุ่มแบบเพชรมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โคตรเกลือ ผมไม่กินแล้ว ผมกินมาหลายโพสต์ เอ้ย กินมาหลายคลิปแล้ว โอ้ อะไรวะ ผลแรเนี่ย ขอผลดีๆแล้วกัน ไม่เอาผลไฟนะ โอ้ ผลไฟก็เกลืออยู่ดีอะ โยนทั้งหมด โยนทั้งหมด ผลสี อ้าว มีผลนี่เหลืออยู่ ผลแพนด้า ผลหลินปิง ผลอะไร ผลแสะ เอ้ย ไม่ใช่ ผลพระชัวร์ ไม่ใช่ ผลที่สองผลพระ ไม่ใช่ ผลที่สาม ผลที่สาม ขอเดาเป็นผลน้ำแข็ง ไม่ใช่หรอกผลทราย ผิดหมดเลยที่ไม่ถูกสักอันเลย ผลน้ำแข็ง ผลเลิฟ ผลทราย กระจอกมาก โคตรกระจอก ผลอะไรขาดบ้างตอนนี้ เอ้ย แต่สูตรตอนแรกใช้ได้ผลด้วยแบบ กดแล้วบินอะ บินแล้วสุ่มอะ กราวิตี้ขาย กำกำ โอพีขาย หมีก็ขาย โอเค โอเคครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ภารกิจตามหา ผล Legendary ยังคงดำเนินการต่อนะ เพราะกูสุ่มไม่ได้สักที ทำไมวะ ทำไมช่องอื่นเขาได้2ผล3ผล ทำไมช่องกูไม่ได้อะ ไม่เข้าใจวะ อะไรวะ เฮ้ย อ๋อ ซิสปอน โอเคครับ เดี๋ยวผลทั้งหมดนี้ผมแจกนะครับ ใน Discord เหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ก็ช่วยอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับ ไม่ไหวละ แม่งไม่เคยได้ผล legend เลย เฮ้ย แต่สูตรจะได้ผลด้วย ก่อนไปนะ เดี๋ยวคนจะงงสูตร เอาอะไรก็ได้ที่มันบินได้อะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบกด skill อยู่มันจะกดคุยได้ไหมได้นะนี่ กด skill แล้วกดคุยได้นะครับแล้วก็ปล่อยปึ๊บ แต่เราจะเดินไม่ได้อ่ะ ก็คือต้องเป็นผลฟีนิกซ์อย่างเดียว ก็คือกดปุ๊บ ก็คือยังขยับตัวได้อยู่เห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าผลพวกแบบผลเปลี่ยนร่างได้พวกผลของชอปเปอร์ผลหมาป่าผลยีราฟ ผลอะไรพวกเนี้ยมัน ทำได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแบบนี้ นะแต่ผมทำได้นะครับ ก็ลองใช้กันดูนะครับก็ช่วงนี้ลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดอ้าวลืมผลแลดีนะนึกขึ้นได้ เฮ้ยผลอะไรอ่ะ ผลอะไรอ่ะ นึกขึ้นได้เลยดีนะนึกขึ้นได้เกือบลืม น่าจะผลความมืดนะครับผลความมืด ผลอะไรอ่ะ Gravity อ่ะไม่ใช่ผล Gravity ไม่ใช่อันนี้ผล Gravity เป็นสีม่วงกลมๆผมจำได้ว่าคลิปเคยกิน น่าจะผลความมืดแล้วแบบเนี้ย ไม่ใช่ผล Gravity แน่ๆเนี้ย โอเคครับก็ใครอยากรู้ก็ผมจะโยนไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเก็บกันเอาเอง โอเคผมก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย้
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.